เนี่ยตอนบอกมีปลาเหี่ยวแต่เป็นเขาฝั่งปีนี้ไอ้ไหน
อ๋อ
ถ้าถามมาอย่างในเรื่องนี้บ่ต้องไปถามใคร ถามปีคนเดียวปีผมหมดอะ
ของเองมีเยอะมากเลยนะ วันนี้น้อง
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับก็ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนศูนย์กระจายและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนน่านเนี่ยนะครับก็เราก็รับภารกิจต่อนะครับหมายถึงว่าจากโปรเจกต์นี้ทำมาแล้วเนี่ยตามวัตถุประสงค์นะตาม เป็นไปตามของโครงการก็คือการเชื่อมโยงกับเครือข่ายของชุมชนในการ ลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตร ตกต่ำนะแก้ปัญหาเรื่องการกระจายผลผลิตอีกครั้งในการที่ว่า ปรับเปลี่ยนอาชีพนะเราไปบอกให้ชาวบ้านเขาว่า ไม่ให้ปลูกข้าวโพดแล้วจะปลูกอะไรนะแล้วไปขายให้ใครตรงนี้ก็คือเป็นคานงัดเป็นตัวหลักนะครับในการที่จะเอาไปแก้ปัญหานะครับของเกษตรกรน่านนะตรงนี้ก็อาคารด้านหลังนี่จะคือเป็นหัวใจหลักเลย อาคารนี้จะเป็นอาคารคัดและตัดแต่งนะครับเป็นตัวที่ จะนำผลผลิตมาแล้วตรวจหาสารตกค้างเสร็จแล้วก็ ทำการคัดตัดแต่งนะครับเพื่อส่งไปยัง ผู้บริโภคนะกลุ่มของโรงเรียนโรงพยาบาลร้านอาหารต่างๆนะอีกทั้งส่งให้กับโมเดิร์นเทรดนะครับเราก็ผลิตตามที่ออเดอร์สั่งนะหรือผักผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆนะที่จะ นำไปจำหน่ายยังต่างจังหวัดนะหรือกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรนะหรือกลุ่มสหกรณ์นะครับที่มีสินค้าทางการเกษตรอยู่แล้วนะครับต้องการที่มาใช้บริการในการคัดแยกผักรวมถึงระบบการขนส่งระบบโลจิสติกส์นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับตอนนี้รถเราอยู่ที่ สงขลานะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยเราลงของลงลำไยจากสหกรณ์ที่เชียงกลางนะครับ6 ตันเนี่ยเราส่งถึงภาคใต้เพราะฉะนั้นคุณภาพของสินค้าเนี่ยนะครับผ่านบริการรถห้องเย็นที่นี่นะครับในราคาที่เป็นธรรมซึ่งถ้าขนส่งทั่วไปเขารับไม่ได้นะครับแต่ของเราเนี่ยสามารถไป subsidize ให้กับกลุ่มของเกษตรกรได้ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับทำให้สินค้าถึงผู้บริโภคปลายทางสดนะครับสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับแถมยังไม่พอราคาก็เป็นธรรมด้วยนะครับนี่คือที่มาของ ตัวอย่างหนึ่งของการที่เราจะทำให้เกษตรกรนะครับพี่น้องเกษตรกรน่านเนี่ยนะครับได้เข้าถึงนะครับการบริการของภาครัฐแล้วก็เชื่อมโยงกับชุมชนครับ
แล้วกระบวนการนี้เราจะสามารถดำเนินการเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่
ครับโครงการของเราเนี่ยคือจริงๆเราเพิ่งได้รับ ในการสัญญาทำสัญญาเช่ากับธนารักษ์นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการตอนนี้ตัวโรงงานเสร็จแล้วขออนุญาตโรงงานเนี่ยอนุญาตแล้วนะครับเหลือแต่การ GMP การขออนุญาตจากอย.อย.ก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรคือเรารอผลแลบนะครับตอนนี้เราส่งตัวอย่างของ สินค้าเราไป ตรวจแลบถ้าผลแลบออกมาเราไปประกอบกับยื่นอย.ก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับในส่วนของใบอนุญาตของโรงงานนะครับของ GMP หลังจากนั้นก็สามารถที่จะรันตอนนี้เรามีออเดอร์เข้ามาอยู่หลายตัวนะครับทั้งกลุ่มของแมคโครนะครับกลุ่มของไทยเพรสซิเดนท์ฟู้ดก็คือบริษัทมาม่านะฮะแล้วตอนนี้ก็ล่าสุดเนี่ยวันนี้นะครับเราเพิ่งไป ดูรายละเอียดแล้วก็ทำสัญญากับทางกลุ่มของโออิชินะครับในการที่จะนำผักพวกนี้นะครับส่งเข้ากับ ร้านอาหารกับทางห้างอยู่ครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์กระจายสินค้าของจังหวัดน่านนะครับที่ได้รับงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนของมาดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ ที่ผ่านมาในระยะเริ่มต้นแรกๆเนี่ยติดขัดในเรื่องของการเข้าไปบริหารจัดการนะครับซึ่งติดในเรื่องของระเบียบตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทาง กรมธนารักษ์เนี่ยก็ได้มีหนังสืออนุญาตให้ทางวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งเป็นวิสาหกิจที่ จะ เกี่ยวกับเรื่องของการกระจายสินค้าและจำหน่ายจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนเนี่ยได้เข้าไปเช่าดำเนินการแล้วนะครับซึ่งเข้าไปดำเนินการตั้งแต่วันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียม ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเต็มที่ที่จะเป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนในเรื่องของการกระจายสินค้าเกี่ยวเรื่อง สินค้าในชุมชนน่านนะครับรวมถึงสินค้าทางการเกษตรด้วย ในครั้งขณะนี้เนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตของในเรื่องของประกอบกิจการโรงงานแล้ว ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ ทำเรื่องถึง ขอในเรื่องของกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานอย.ในเรื่องของสินค้าแปรรูปนะครับแต่ในเรื่องของกระบวนการผลิตหรือส่งสินค้าเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการแล้วนะครับก็เริ่มดำเนินการธุรกิจแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็ดำเนินการไปได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
แล้วที่ผ่านมานี่สตงลงมาตรวจสอบพื้นที่นี่มีความ
ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยก็ได้แก้ไขปัญหาทั้งหลายไปเกือบหมดแล้วนะฮะทั้งที่เป็นข้อทักท้วงต่างๆนะครับซึ่งตรงสตงเองก็ได้เข้ามาทดสอบระบบมาดูในเรื่องของ ห้องเย็นในเรื่องของรถห้องเย็นอะไรต่างๆก็ได้แก้ไขไปเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ใช้การได้นะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการทดสอบระบบโดยให้ทาง เรื่องของการรับฝากลำไยที่จะต้องอบแห้งนะครับก็เก็บในห้องเย็นก็ได้มีการทดสอบระบบว่าใช้การได้ดีอยู่